สวัสดีครับเพื่อนๆ เราอยู่ในเกม Summoners War Sky Arena นะครับ และคลิปนี้นะครับ มีคนถามมาว่าโฮมุนคุสนะครับ ที่อัพสกิลไปแล้ว แบบกินดิวิมอนอัพสกิลไปแล้วนะครับ ถ้าเปลี่ยนสายมีผลอะไรไหม ต้องเริ่มอัพสกิลใหม่ไหมนะครับ เดี๋ยวผมไปทำให้ดูเลย เมื่อสักครู่ผมตีเก็บ หินสีจากหนอนสีมานะครับ เพื่อมารีสกิลนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน อันนี้โฮมุนผมอัพสกิลเต็มนะครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนดูว่าไปธาตุอื่นใช้อะไรบ้างนะครับ รีเซ็ตมีใช้สองแบบนะครับ ใช้หินที่ได้จากหนอนสีหรือว่าใช้เพชรนะครับ แต่ผมไปฟาร์มหนอนสีหารูนหาอะไรอยู่แล้วก็เดี๋ยวจะเอาหินนี้มารีให้เพื่อนๆดูกันนะครับ อ๋อ อันนี้จะแจ้งเตือนมาว่า artifact จะหลุดนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนธาตุ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนธาตุเลยละกัน ไม่ใช่แค่เปลี่ยนสายสกิลนะครับ เอาเป็นธาตุลมนะครับ กดที่สกิลวิวัฒน์นะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ จำเป็นต้องวิวัฒนาการด้วยธาตุอื่น แต่ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆ กดไปได้เลย อ่า เดี๋ยวไปดูที่ธาตุไฟมันจะขึ้นแบบนี้หรือเปล่า ธาตุน้ำมันจะไม่ขึ้นอะไรนะครับ ไปดูธาตุไฟนะครับ ถ้ากด อ่า มันก็จะขึ้น เพราะตัวเดิมผมเป็นธาตุน้ำนะครับ อันนี้ผมกำลังจะเปลี่ยน โอเค ผมเอาธาตุลมให้เพื่อนๆดูนะครับ มันก็แจ้งเตือนไปอย่างนั้นนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนสกิลอื่นๆถัดๆไปนะครับ กด เลือกได้เลยนะครับ เนื่องจากเราเคย เล่นโฮมูลธาตุน้ำมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ แถมสกิลที่อัพก็ยังอยู่ครบเลยนะครับ ทุกเลเวล เพราะฉะนั้นดิวิมอนที่เคยอัพไป ไม่ต้องกลัวเสียดายนะครับ ว่าจะหลุดหรือเปล่า ที่หลุดมีอย่างเดียวนะครับ คือ artifact ธาตุนะครับ ผมอัพสกิลให้สุดเลยแล้วกัน ไม่เสียอะไรเลยนะครับ หินจากหนอนสีก็ไม่ต้องไปเก็บใหม่นะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยอัพสุดสายแล้วนะครับ นี่ทุกสกิลมาเต็มนะครับ เลเวล max นะครับ เพราะว่าตอนเป็นธาตุน้ำผมเคยให้กินดิวิมอนจนเต็มไปหมดแล้ว โอเค ผม หลักๆผมเล่นธาตุน้ำนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมรีสกิลกลับไปเล่นธาตุน้ำเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้จะเล่นธาตุลมแต่อย่างใดนะครับ แค่มากดรีให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่ตัวลมก็เท่ดีเหมือนกันนะครับ ตัวสีเหลือง แต่ ผมเอาตั้งเป็นตัวหลักให้เพื่อนๆยืมฟาร์ม เพราะฉะนั้น ใช้ธาตุน้ำเหมือนเดิมดีกว่านะครับ ผมก็จะรีกลับอีกรอบนึง โดยหินนี่เหมือนกัน เพราะว่า เสียดายเพชรแดงนะครับ เราก็ฟาร์มหารูนไฟหารูนอะไรอยู่แล้วก็ ปรับสายมาเป็นธาตุน้ำสายเดิมสายล่างนะครับ เอาไว้ให้เพื่อนๆฟาร์มกัน โอเค คลิปนี้ก็ตอบโจทย์ที่เพื่อนๆท่านหนึ่งทักมาถามนะครับว่า ถ้ารีสกิลอ่ะเปลี่ยนธาตุ สกิลที่เคยอัพไว้ด้วยดิวมอนจะหายหรือเปล่า คำตอบก็ตามคลิปเลยนะครับ ไม่หายนะครับ เปลี่ยนธาตุได้ตามสะดวกเลย ก็ขอจบไว้ตรงนี้เลยละกันนะครับ คลิปสั้นๆ หากใครชอบฝากกดไลค์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ